สำหรับกล้องวิดีโอ ขอเสียงต้อนรับให้กำลังใจกับลูกๆเชียร์ลีดเดอร์สีน้ำเงินค่ะ เรียนดีมีความสุข จับมือไว้แล้วไปด้วยกันค่ะ
ข้าทูลเกล้าขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขององค์สมเด็จ
ปรบมือด้วยค่ะสุดยอดจริงๆค่ะ ไม่ใช่เด็กมัธยมแล้วนี่คือเด็กมหาวิทยาลัยชัดๆค่ะ ถือใจกะสวดสวดเนี่ยค่ะ บทเพลงนี้นะคะเป็นบทเพลงที่เราภาคภูมิใจร่วมกันชื่อเพลงว่าเกียรติอัมพวันนะคะประพันธ์โดยท่าน
ต้องขอเข้าอัมพวันห้องเราของฉันสวยงามจับใจ ต้องขอเข้าอัมพวันความตั้งใจฉันเรียนดีให้ได้
ดรสุภชัยศรีล่านายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนม่วงสามสิบอัมพวันวิทยาค่ะ
ต้องขอเข้าอัมพวันครอบครัวของฉันแสนสุขหัวใจ ต้องขอเข้าอัมพวันคุณครูของฉันสอนอย่างตั้งใจ เมื่อเป็นลูกอัมพวันเกียรติอัมพวันเกริกก้องเกรียงไกร
ปรบมือค่ะสุดยอดเลยค่ะ โอ้น่ารักมากเลยนะคะ ความเป็นสเต็ปเชียร์นะคะที่ครบองค์ค่ะ ตำนานความรักของ มูสตัสมาฮาน เป็นเรื่องเล่าขานกึกก้องโลก อนุสรณ์สถานแห่งนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะคะหนึ่งในเจ็ดเลยนะคะ โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนชั้นนำนะคะ World Class Standard School นะคะดังนั้นเราเรียนรู้นะคะ
ตรีโห ครวญครำ ทำนองรัก
วัฒนธรรมต่างชาติด้วย
เสียงใจจัง ยิ่งได้ หัวใจรวม สั่นสถานผ่านคำร้อง อันบาดสวง แห่งห้องห่วง ทัชมาฮาลดังดวงใจ และนี่คือเรื่องราวหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ โลกอนุสรณ์ที่สร้างขึ้นแทนความหมายถึงหัวใจของชาชาและมุมตัสมาฮา
สีน้ำเงินบอกแล้วนะคะ ปีนี้เซอร์ไพรส์นะคะ ทวงแชมป์สองปีที่แล้วนะคะ ที่ไม่ได้แชมป์นะคะ สีเหลืองเตรียมเลยนะคะ สีเหลือง เซอร์ไพรส์จริงๆสำหรับปีนี้นะคะ กองเชียร์สีน้ำเงินไม่ธรรมดานะคะ กรรมการทำงานอย่างหนักแน่ๆค่ะ ปีนี้ค่ะ แค่สีแรกก็ สุดยอดแล้วนะคะ เสียงปรบมือคือกำลังใจให้กับลูกๆของเรานะคะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือค่ะ สองเดือนกับการที่ซุ่มนะคะ ฝึกซ้อมนะคะ อย่างหนักนะคะ แต่การเรียนไม่เสียนะคะ สแตนเชียร์และผู้นำเชียร์ เช็คเกตแล้วนะคะ สี่จุดศูนย์ศูนย์ หลายคนที่อยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับนะคะเชียร์ลีดเดอร์จากคณะสีน้ำเงินให้กำลังใจ